ครับ สวัสดีครับน้องยิ้มเนาะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากที่ ให้โอกาสโครงการ Reybella Home ก่อนอื่นแนะนำตัวนิดนึงเป็นคนจากที่ไหนแล้วมาอยู่ลำปางนานหรือยังเอ่ย
ค่ะก็พื้นฐานเนาะเป็นคนอยู่อำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่นะคะแฟนก็เป็นคนอำเภอจุนจังหวัดพะเยาเนาะซึ่งด้วยพื้นฐานของเราสองคนเนี่ยมันไม่ได้ใช่คนลำปางโดยตรงค่ะก็เลยต้องหาบ้าน ที่แบบ อยู่ในตัวเมืองลำปางเนาะเพราะว่าต้องทำงานแล้วก็หารายได้อะไรจากลำปางเนี่ยค่ะ
อ๋อครับและเห็นว่าก่อนที่จะ มารู้จักโครงการเรเบล่าโฮมเนี่ยได้หาบ้านมาค่อนข้างจะนานและดูบ้านเยอะมากเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ประมาณเกือบ5-6หมู่บ้านค่ะไปดูมาค่อนข้างเยอะทั้งมือหนึ่งมือสองเนี่ยค่ะก็ไปดูมาเยอะเหมือนกันค่ะ
อ๋อแล้วรู้จักโครงการเรเบล่าโฮมได้ยังไงเอ่ย
ก็แรกๆเลยคือเข้าไปอยู่ในกลุ่มของซื้อขายที่ดินลำปางนะคะ
ครับ
ค่ะก็หาดูหลายหลายหมู่บ้านอยู่ก็อย่างที่บอกนะว่าไปดูมาแล้วค่อนข้างหลายหมู่บ้านค่ะก็มาเจอพี่ไอซ์ขึ้นโพสต์พอดีแล้วก็เป็นจังหวะที่อยากดูบ้านที่โซนหลวงพ่อเกษมพอดีค่ะก็ลองทักหาพี่ไอซ์ดูเพราะว่าโพสต์อยู่โซนหลวงพ่อเกษมเนี่ยค่ะก็ลองเข้ามาดู
ครับ แล้วโดยปัจจัยไหนเอ่ยที่ทำให้เราตัดสินใจเลือกโครงการเรเบล่าโฮม
อืม
ครับ
อันดับแรกเลยก็คือชอบในบรรยากาศนะคะในโซนนี้เนาะก็คืออยู่กลางทุ่งนาบรรยากาศดี อากาศเย็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ต่อมาคือมาเจอกับพี่ไอซ์เนาะซึ่งไม่รู้ว่าถูกชะตาอะไรยังไงไม่รู้เหมือนกันค่ะก็คือเจอกันครั้งแรกเนาะมาดูครั้งแรกคืออยากได้เลยพอกลับไปบ้านอีกวันหนึ่งโทรหาพี่ไอซ์เลยแบบจะจองอย่างเงี้ยค่ะคืออยากได้เนาะน่าจะถูกชะตากันด้วยอะค่ะ
นอนไม่หลับเลยใช่ไหม
ใช่ใช่โทรมาจองอีกวันหนึ่งเลยเนาะ
<laughs> อ๋อ
แล้วก็ มาดูแล้วค่ะก็คือโครงสร้างบ้านเขาก็ดีเนาะบ้านสวยด้วยค่ะก็ตอบโจทย์ในหลายๆอย่างค่ะ
อ๋อ ครับแล้วสุดท้ายนี้มีข้อแนะนำยังไงไหมสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่ครับ
ค่ะก็แนะนำเนาะว่าใครอยากจะได้บ้านลำปางที่ไม่อยู่ในเมืองเกินไปแล้วก็ไม่ได้นอกเมืองเกินไปเนาะโซนเนี้ยก็คือตอบโจทย์อยู่แล้วค่ะทั้งบรรยากาศดีทั้งเจ้าของโครงการใจดีทั้งตัวบ้านสวยอะไรเงี้ยก็แนะนำให้มาอยู่ด้วยกันนะคะที่นี่เนาะ ค่ะ
ครับครับขอบคุณมากเนาะที่
ค่ะ
ให้โอกาสโครงการเรเบล่าโฮมได้ดูแลก็หวังว่าจะอยู่บ้านหลังนี้อย่างมีความสุขแล้วก็มีความเจริญรุ่งเรืองใน
ครับผม
ค่ะ
การงานแต่ที่ขาดไม่ได้ที่อุ้มลูกน้อยอยู่น้องนัท
ครับผม
มีอะไรจะบอกไหมสำหรับผู้ชมถ้าอยากจะดูบ้านเนี่ยมีข้อแนะนำ
ก็แนะนำ
ก็อยากให้
หรือว่ามีอะไรฝากไว้บ้างครับ
เข้ามาดูนะครับเพราะว่าโครงการนี้ก็ถือว่าทำบ้านได้ดีนะครับทำบ้านแบบ ตรงสเปคของคนอยู่ครับมีพร้อมทุกอย่างคือเข้ามาก็ ไม่ต้องทำอะไรแล้วครับคือเข้ามาก็คือ ดีอะถือว่าโครงการนี้ทำได้ตอบโจทย์ของผมดีครับ
ครับ
พอมาเห็นก็ชอบเลย
ชอบเลยชอบตั้งแต่
ชอบ ชอบตั้งแต่เดินเข้ามาเดินเข้าบ้านอะไรก็ชอบทุกอย่างครับโดยรวมคือ
มาแรกเลยใช่ไหม
เราชอบแบบนี้ด้วย
อ๋อครับแล้วก่อนหน้าเหมือนว่าไปดูมาหลายที่ใช่ไหม
ครับผม โอ้ ดูเยอะครับดูแบบบางครั้งผม
อ๋อ
มันทั้งทางเข้าบ้านอะไรหลายๆอย่างมันไม่ค่อยสะดวกด้วย
โอเคงั้นขอบคุณมากขอให้
ครับ
ค่ะ
อยู่
ผมครับ
อย่างมีความสุขเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
ครับผมขอบ
ครับขอบคุณมากครับผม
ค่
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ะ